ถ้าเป็นระบบการศึกษาเมื่อก่อนเนี่ยจะสอนว่าตั้งใจเรียนดีๆนะจบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยมุมมองของคนรุ่นใหม่นะคิดแต่อยากจะเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจและแต่ว่าก็ไม่ใช่คนทุกคนที่จะเป็นเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จได้ การเป็นเจ้าของกิจการมันจะมีคุณลักษณะหลายๆคุณลักษณะที่เหมาะแต่ผมจะมาบอกลักษณะที่ไม่เหมาะกัน 5 ลักษณะต่อไปนี้คุณไม่เหมาะที่จะเป็นเจ้าของกิจการลักษณะที่1ก็คือไม่มีมุมมองต่อโอกาสนั่นก็คือเป็นคนที่ทำงานแบบหาเช้ากินค่ำมาตลอดแล้วไม่เคยคิดเรื่องระยะยาวเลยคิดถึงแต่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มองโอกาสทางธุรกิจไม่ออกว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยช่องทางไปต่อในบทบาทของการเป็นเจ้าของกิจการมันอยู่ตรงไหนบ้างเช่นเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไหนที่จะไปแก้ปัญหาให้คนอื่นเราถนัดสินค้าแนวไหนที่มีโอกาสในการให้บริการที่ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเราต้องมองโอกาสนี้ให้ออกก่อนคำว่ามุมมองต่อโอกาสในที่นี้เนี่ยหมายถึงโอกาสที่เรามองแล้วเราสามารถพัฒนาคุณค่าที่เรามีอยู่เพื่อเสนอต่อโอกาสนี้ผู้คนที่รับโอกาสจากเราสามารถไปแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตเขาได้อย่างนี้เรียกว่าโอกาสในขณะเดียวกันในทางตรงข้ามนะบางสิ่งที่เรามองเป็นโอกาสเราเสนอเข้าไปแต่กลับวืดแล้วกลายเป็นภาระขององค์กรกระทบในเรื่องของสิ่งที่เราลงทุนไปก็ทำให้เราไปต่อไม่ได้ดังนั้นคุณลักษณะแรกเนี่ยเราต้องเป็นคนที่มีมุมมองมองไปข้างหน้าไกลๆมองเห็นปัญหาบางอย่างที่ผู้คนเจออยู่แต่ยังมีช่องว่างให้เราเข้าไปช่วยแก้ปัญหานั้นเรื่องนี้เรียกว่าการมองโอกาสให้ออกหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ทุกๆปัญหามันก็มีคนคอยให้บริการอยู่แล้วแล้วมันจะหาช่องว่างจากไหนเนี่ยคิดง่ายๆเลยว่าเวลาเราไปใช้บริการต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยลองดูว่ามีจุดไหนที่เราพอใจจุดไหนที่เราไม่พอใจถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะพัฒนาจุดไหนให้มันดีกว่าสิ่งที่มีอยู่เดิมอย่างนี้ถือว่าเรามีมุมมองต่อโอกาสละลักษณะที่2นะครับขาดแรงขับแรงปรารถนายอมแพ้ง่ายการเป็นเจ้าของกิจการนี่มันไม่ใช่ลูกจ้างนะลูกจ้างฝนตกแดดออกนี่ก็ได้เงินเดือนเจ้าของกิจการไม่เพียงไม่ได้เงินเดือนนะครับเราต้องเอาเงินมาเริ่มต้นด้วยเงินที่เราเก็บไว้ทั้งหมดต้องควักกระปุกมาแล้วก็มาลงกิจการหวังที่จะสร้างรายได้กลับมาหักค่าใช้จ่ายแล้วมีรายเหลือมาเป็นเงินใช้จ่ายในชีวิตของเราแต่ว่าการริเริ่มธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ใช่ลงปั๊บแล้วจะม้วนเดียวจบสร้างกำไรได้เลยเราจึงต้องเป็นคนที่มีแรงยืนหยัดจากแรงขับว่าต้องเผชิญปัญหามีไว้ให้แก้แล้วก็แก้มองด้วยวิสัยทัศน์มีปัญหาแล้วก็แก้แล้วก้าวต่อไป แรงขับกับไฟปรารถนาต้องมีตลอดเวลา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่เรื่อง mindset มุมมองความคิดตั้งแต่ต้น รวมถึงเราเคยเผชิญอะไรมาก่อนในชีวิตด้วย ถ้าเราเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูปูเสื่อในห้องแอร์มาตลอดเลย ไม่เคยตากแดดแม้แต่ชั่วโมงเดียวในชีวิตเนี่ย อย่างนี้แรงขับในการเผชิญเพื่อเอาชนะปัญหาที่ท้าทาย มันก็จะท้าทายเกินไปสำหรับเรา ดังนั้นแสดงว่าใครก็ตามที่ชอบอยู่ใน comfort zone อะสบายๆ ไม่ต้องอึดอัดใจ ก็จะไม่เหมาะสำหรับการทำกิจการ เหมาะที่จะเป็นลูกจ้างคนอื่นมากกว่า ลักษณะที่ 3 ครับ ขาดภาวะผู้นำในชีวิตของเราไม่เคยคิดนำอะไรเลย แม้แต่นำชีวิตตัวเองยังนำไม่ค่อยได้ อย่าว่าแต่นำคนอื่นเลย แต่การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะ ไม่มีเจ้านายมารับผิดชอบให้เราเลยนะ เราจึงต้องเป็นคนที่คิดประเมินสถานการณ์ หาข้อมูลตัดสินใจ แล้วบอกคนอื่นในองค์กรว่าจะไปตรงไหนจะไปที่ไหน เรานี่แหละต้องมีภาวะผู้นำและภาวะผู้นำในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คิดไปอนาคตอย่างเดียวนะ ยังต้องเป็นคนที่มี EQ รักษาอาการตัวเองได้ด้วย บางทีเจอปัญหาเงินติดลบนี่เครียดเครียดเกลี้ยวกล่อมใส่ลูกน้องทั้งวันเนี่ยคนก็จะเผ่นป่าราบหนีเราหมดเลยนั้นจึงต้องเป็นผู้นำที่มีทั้ง EQ มีทั้งการเป็นผู้ฟังเข้าใจคนอื่น แล้วก็สื่อสารในการปลุกพลังทีมงาน ใส่ใจดูแลทีมงาน เพื่อดูแลขวัญกำลังใจเป็นอันดับแรก ดูแลความสามารถเป็นอันดับ 2 สร้างผลงานเป็นอันดับ 3 นี่คือคำว่าภาวะผู้นำที่ผมหมายถึง มีอยู่บ่อยมากเลยที่ตอนที่เราทำงานเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยเราโชว์ฟอร์มได้ดีทุกวันทุกเดือน ได้โบนัสมากกว่าคนอื่นด้วย แล้วก็ตัดสินใจก้าวกระโดดออกมาเปิดกิจการของตัวเอง ปรากฏว่าขาดเรื่องภาวะผู้นำรวมถึงเรื่องของแรงขับที่ผมว่าทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ก่อนที่จะกลับไปฟังคลิปกันนะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show จากการที่ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่การเป็นลูกจ้างและเป็นผู้ประกอบการที่สามารถนำพาบริษัทไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผมรู้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากเราคนเดียว องค์ประกอบสำคัญมากๆก็คือเรื่องของคนทั้งหมดนี้ได้ถูกถอดบทเรียนไว้ 50 บทเรียน เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้และใช้มา 50 กว่าปีจนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับสนนราคาหนังสือเล่มนี้แค่ 285 บาทนะ50 บทเรียนเฉลี่ยบทเรียนหนึ่งประมาณ 5 บาทกว่าๆแล้วผมมั่นใจว่า 5 บาทกว่าๆนี้ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดของทุกๆ คนอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถกดเพื่อเข้ามาสั่งซื้อได้เลย ลักษณะที่ 4 นะครับ มีหัวโขน ตอนเราทำงานเป็นลูกจ้างองค์กรมันมีตำแหน่งงานนั้นตำแหน่งงานนี้โอ้โห ตำแหน่งงานนี้จะมีบทบาทรับผิดชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องอื่นมีคนทำให้หมด แต่พอเป็นเจ้าของกิจการนี่เราต้องถอดหัวโขนออกหมดแล้วนะ ถ้ามีหัวโขนเรื่องนั้นฉันก็ทำไม่ได้ เรื่องไปต้อนรับลูกค้าหน้าร้านฉันก็ไม่ได้ เพราะฉันมีหัวโขนอยู่นะ เรื่องเกี่ยวกับไปลงดูรายละเอียดฉันก็ไม่ทำ เรื่องที่จะต้องออกสื่อโซเชียลมีเดียต้องไปไลฟ์สดต้องทำคลิปฉันก็ไม่ทำเว้ยฉันมีหัวโขน ฉันต้องรักษาหน้าตาดีๆไว้ ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่รอด การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้าเรานิยามนะคือเซลแมนและนักการตลาดผู้ยิ่งใหญ่ คือเจ้าของกิจการต้องถอดอีโก้ถอดหัวโขนออกให้หมด เพราะลูกค้าทุกรายเนี่ยเป็นคนที่มาสนับสนุนเรา partner ทุกๆ partner เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะ support ให้เราประสบความสำเร็จ เราจึงต้องถอดหัวโขนออก ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะครับสำหรับลักษณะของคนที่ไม่เหมาะจะเป็นเจ้าของกิจการ นั่นก็คือเป็นคนไม่แหลมคม เจ้าของกิจการนี้ไม่มีใครมาวิเคราะห์อะไรให้แล้วนะ เงินก็ของตัวเองนะความรับผิดชอบทุกอย่างเป็นของตัวเอง บางทียืมเงินชาวบ้านมา แต่ว่าความรับผิดชอบต้องมาจากความแหลมคมด้วย นั่นหมายถึงว่าประเมินสถานการณ์ออกดูแล้วมีเซนส์บางอย่าง มีข้อมูลบางอย่างที่มันบ่งบอกสัญญาณว่าจำเป็นต้องปรับปรุงอะไรบ้าง เพราะว่าทุกๆธุรกิจมันจะมีปัจจัยแห่งความสำเร็จ 5-7 ปัจจัย เราต้องมองให้ออก อย่างเช่นสมมุตินะว่าถ้าเราไปทำกิจการเปิดร้านอาหารเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมองทำเลให้ออก แล้วเรื่องที่2คือเราต้องมองเรื่องความสำคัญของผู้จัดการร้านให้ออก ถ้าผู้จัดการร้านไม่ดีไม่มีคุณภาพ รับรองว่ามันป่วนทั้งวัน ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ไม่ happy สุดท้ายก็เดินหนีจากเราไป กับเรื่องปัจจัยในเรื่องการควบคุมความอร่อยของอาหารให้มีมาตรฐาน ความสดของอาหาร ความประทับใจมาตรฐานในการให้บริการ และการประเมินความพึงพอใจ การวัดดูว่าลูกค้าที่เคยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วกลับมาอีกไหม อย่างธุรกิจร้านอาหารมันจะเกิดได้เมื่อ ถ้าเราวัดในเชิงลูกค้านะ ลูกค้าใหม่เข้ามากลับไปบ้าน แล้วมีการบอกต่อเพื่อน วันต่อมาหรืออาทิตย์ต่อมาตัวเองก็กลับเข้ามา แล้วมีคนใหม่เข้ามาด้วย วงจรมันอย่างเงี้ย คนใหม่มาแล้วไปบอกต่อ แล้วคนเก่าก็มาซ้ำ คนใหม่ก็มาอีก ธุรกิจก็จะโตต่อเนื่อง เราต้องมีความแหลมคม และมีความไว มีความกล้าในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่ทน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ผัดวันประกันพรุ่ง สุดท้ายผัดไปผัดมาไม่เลย แก้ปัญหาไม่ทัน และนี่คือทั้งหมดของ 5 ลักษณะของคนที่ไม่เหมาะจะเป็นเจ้าของกิจการ ใครก็ตามที่มุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าของกิจการ แค่พัฒนาลักษณะตรงข้าม 5 ลักษณะนี้ คุณก็สามารถเป็นได้ละ และถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะครับ EP หน้าจะมาเจอกับเรื่องอะไร ติดตามกันนะครับ